เจริญพรญาติโยม <laughs> พูดเล่นครับ รวยทั้งประเทศมาอีกแล้วครับ เมื่อกี้โพสต์ชุดที่หนึ่งไปแล้ว อันนี้แล้วเดี๋ยวอันนี้เมื่อกี้โพสต์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะซ้ำกัน เดี๋ยวเอาชุดที่สองไว้ดู ตันตันตัน ชุดที่สองครับรวยทั้งประเทศ มาครบบน สามตัวเดินเก้างวด ส่วนมากเดินต่อก็สะดุดหกล้มหัวทิ่มหัวตำนะครับ ผมคาดคะเนว่า น่าจะมาแค่ สักตัวหนึ่ง แต่เราก็จะรอว่า จะมาครบสามตัวเมื่อไหร่ ห้าตัวมาสามตัวนี่เอาไปเล่นหวยแพรได้ครับ เสี่ยงโชคเอา แต่งวดนี้ผมคิดว่าน่าจะมาแค่สัก ตัวเดียวสูตรที่สองนะครับ หรือจะมาครบก็ไม่อาจทราบได้ครับ อันนี้ เป็นการคาดคะเน เดาใจกองสลากนะครับ ผมไม่มีความรู้ความสามารถ จะลงรู้อนาคตได้นะครับ แค่ทำนาย การสร้างสูตร แต่ก็ได้ผลมานักต่อนักแล้วครับ แต่บางครั้ง ก็พลาดท่าเหมือนกันครับ ทำให้บางคนเสียเงินเสียตังไป บางครั้งก็ทำให้คนได้เงินอีกเยอะแยะครับ อย่างสูตรนี้ครับ มาครบสามตัวบนเดินเก้างวดเศรษฐีพันล้านชุดที่สองครับ เด่น เด่นอะไรครับ เด่น ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งออกหกห้าศูนย์ ครับมาครบสามตัว งวดที่สองเด่น หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองออกหนึ่งศูนย์สอง นะครับ งวดที่สามเด่นสามสี่เจ็ดแปดเก้าออก เก้าสี่เจ็ด คือตัวนี้นะครับ งวดที่สี่เด่นสามสี่เจ็ดแปดเก้า ออกสี่สามแปด งวดที่ห้าเด่นสามสี่เจ็ดแปดเก้าออกสามแปดสามมาครบสามตัวนะครับ งวดที่หกเด่นห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งออกศูนย์หกเก้า งวดที่เจ็ดเด่นสองสามหกเจ็ดแปดออกสองแปดหกครับ งวดที่แปดเด่น หนึ่งสองห้าหกเจ็ด หนึ่งสองห้าหกเจ็ด ออกเจ็ดหนึ่งสอง งวดที่เก้าเด่นหนึ่งสองห้าหกเจ็ดเหมือนกัน ออกหนึ่งห้าเจ็ด งวดที่สิบเด่นหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง ทำนายว่างวดนี้ น่าจะมา แค่ หนึ่งตัวนะครับ นี่นี่ทำนายนะครับ ทำนาย งวดที่หนึ่งกุมภานะครับเด่น หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองทำนายว่า น่าจะมาแค่หนึ่งตัว คำเตือนงวดนี้น่าวันนี้มาไม่ครบคิดว่านะ หลังจากที่มาครบหลายงวดแล้ววันนี้น่าจะ มาไม่ครบ เดี๋ยวจะลงสูตรนี้ให้ดู ให้ดู หลายๆงวดครับ กดติดตามนะครับผมจะลงให้ดูต่อไป ใน งวดต่อๆไปครับเศรษฐีพันล้านมาครบ สามตัวบน สูตรละห้าตัวครับเดินประมาณ สิบงวดแล้วเก้างวดแล้ว ต่อไปเราก็จะ ลงให้ดูไว้จับทิศทางเลขครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น จากปั๊บเศรษฐีพันล้านครับ ยังคิดถึงและเป็นห่วงทุกๆท่าน อยู่เสมอ มิได้ห่างหายไปไหนครับ นี่แหละครับ เศรษฐีพันล้านชุดที่สอง ดูให้แน่นะครับ ผมคาดคะเนว่ามา อาจจะมาแค่ตัวเดียว หรืออาจจะมาครบ ก็ไม่อาจทราบได้ เราก็มาจับทิศทางเลขกันนะครับสามตัว ในงวดต่อไปครับ เดี๋ยวติดตามชุดที่สามต่อไปครับรวย ทั้งประเทศนะครับ อีกสักครู่เดียว